ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้ควรตั้งสติให้ดีก่อนเริ่มทำงาน เพราะจะมีอุปสรรคและปัญหายากๆให้คุณต้องแก้ไข การเงินราบรื่นดีมีโอกาสเก็บเงินสร้างฐานะได้มากขึ้น ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์พัฒนาจากคนรักกลายเป็นคู่ชีวิตแบบจริงจัง คนโสดมีคนเข้ามารักมาชอบในช่วงนี้ สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาวสีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลขหนึ่งเลขสี่และเลขห้า คนเกิดวันอังคาร การงาน เตรียมตัวให้ดีเพราะช่วงนี้ต้องเจองานหนักและเหนื่อยมาก การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีรายจ่ายมากก็ไม่เป็นปัญหา ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างเข้าใจกันช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี คนโสดหากรักใครให้เริ่มจากความเป็นเพื่อนไปก่อนจะมีโอกาสสมหวัง สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาวสีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลขหนึ่งเลขสี่และเลขห้า คนเกิดวันพุธ การงาน ชีวิตวุ่นวายมีงานหลายๆอย่างเข้ามาให้รับผิดชอบมากมาย การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีจะมีรายได้เข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆ ความรักคนมีคู่ถามหาความหวานอาจไม่มี แต่ถ้าถามหาความมั่นคงมีเต็มร้อย คนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆ หากลองเปิดใจสักครั้งก็ไม่เสียหายอะไร สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาวสีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลขหนึ่งเลขสี่และเลขห้า คนเกิดวันพฤหัส การงาน งานที่ต้องทำร่วมกับคนหมู่มากอาจทำให้เหนื่อยและต้องปวดหัว การเงินมีเงินไหลออกจากกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่รักและเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี คนโสดมีใครบางคนเข้ามาพูดคุยเพื่อหวังพิชิตหัวใจคุณ สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาวสีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลขหนึ่งเลขสี่และเลขห้า คนเกิดวันศุกร์ การงาน อีกไม่นานจะมีงานโครงการใหญ่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบในไม่ช้า การเงินมีรายได้เข้ามามากแต่อาจต้องหมดเงินไปกับบางเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างทำงานช่วยกันสร้างฐานะให้ครอบครัว คนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครบางคนแบบเงียบๆไม่เปิดเผย สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาวสีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลขหนึ่งเลขสี่และเลขห้า คนเกิดวันเสาร์ การงาน ปัญหาทุกอย่างที่มีอยู่จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงินมีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจที่ลงทุนมีผลกำไร ความรักต่างคนต่างเข้าใจและเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน คนโสดได้พบรักครั้งใหม่ทำให้โลกสดใสอีกครั้ง สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาว สีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขสี่ และเลขห้า คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ช่วงนี้ทำงานหนักไม่มีเวลาพักผ่อนอาจทำให้สุขภาพทรุดโทรม การเงินขยันมากก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ความรักคนมีคู่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกๆด้าน คนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงมีคนมารักมาชอบหลายคน สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาวสีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลขหนึ่ง เลขสี่ และเลขห้า